สวัสดีทักทายจ้าเพื่อนๆมาสานกระเป๋าพลาสติกกันจ้า สานกระเป๋าเส้นพลาสติกกันจ้าเป็นลายไทยนะคะเพื่อนๆวันนี้ โทนสีที่ใช้สานวันนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะกับตัดกับสีขาวจ้า โทนสีวันนี้ก็จะไม่ฉูดฉาดมากนะคะเพื่อนๆสีแบบคลาสสิกหน่อยค่ะเพื่อนๆสีเทาตัดขาวแบบ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆสานเป็นลายไทยแบบนี้นะคะ ขนาดเส้นที่ใช้สานวันนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้เส้นหกมิลค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ไม่ชอบโทนแบบฉูดฉาดเนาะก็จัดสีนี้ไปได้เลยจ้าสีเทานะคะเพื่อนๆ สีไม่สดมากนะคะเพื่อนๆสีเทาสีกะปิอะไรเงี้ยค่ะ ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่งข้ามสองยกหนึ่งข้ามสอง ขนาดกระเป๋าใบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะไม่ไม่ใหญ่มากนะคะใบกลางจ้าเพื่อนๆ ยกสามข้ามสามใบแบบกระทัดรัดค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่ของได้เยอะนะคะ